ชุมพรเมืองโกโก้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้นะครับเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับ จังหวัดชุมพร ผมอยู่ที่ ตำบลทะเลซับ อำเภอปะทิวจังหวัดชุมพรนะครับ นี่คือการนำร่องพืชเศรษฐกิจของจังหวัดเรานะครับ โดยมี ประธาน กองทุนสวัสดิการชุมชน หรือธนาคารหมู่บ้าน ตำบลทะเลซับนะครับ ท่านเป็นใครที่ไหนยังไง และทำไมถึงให้ความสนใจกับโกโก้ เดี๋ยวมารู้จักกับท่านนิดนึงครับ สวัสดีครับคุณลุงครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมเรียกว่าลุงจิตนะ ลุงจิตแนะนำตัวกับเพื่อนๆนิดนึงครับ
ครับ ผมชื่อจิตนะครับนามสกุลแก้วโชติ ปกติเป็นคนนครศรีธรรมราชแต่มาอยู่ที่นี่นานแล้ว แล้วก็มาทำมาหากินอยู่ที่นี่ครับเป็นชาวสวนทำสวนทำไร่ธรรมดา ก็ไม่ได้ มีอะไรพิเศษก็เป็นบุคคลชุมชนในชุมชนนั่นแหละ อยู่กับชุมชน ตลอดมา มีอะไรก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันครับ
ก็ ที่มาของ อี พี นี้นะครับ คือเล่าย้อนนิดนึงนะครับ
ครับ
โกโก้เนี่ยเป็นพืชที่อยู่ประจำถิ่นของจังหวัดชุมพรยาวนานมากนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า
ครับ
ปัจจุบันคือ สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ครับ
เราก็ได้ฟื้นฟูโกโก้ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง และนี่เป็นครั้งสำคัญเลยนะครับเพราะว่าหลังจากผมเนี่ยได้นำร่องทำให้คนในจังหวัดเห็นแล้วว่า
ครับครับ
โกโก้มันแปรรูปได้ โกโก้มันขายได้ โกโก้มันมีทิศทาง
ครับ
ปัญหาของเกษตรกรหลาย ๆ หลาย ๆ ตัวก็คือ เขาเรียกว่าแก้ไม่ตกกับปัญหาเรื่องปาล์ม ราคาปาล์ม ราคายาง ราคาทุเรียนนะครับ ราคากาแฟ
ครับ
ตอนนี้เราก็เลยเป็นกลุ่มแรกนะครับ ของจังหวัดที่นำร่องเลยนะครับทำโกโก้อย่างจริงจัง
ครับ
นะครับ อันนี้ก็เป็นที่มาที่ทำให้ผมเนี่ยได้มาพูดคุยกับลุงจิตนะครับ เพราะว่าลุงจิตเนี่ยก็คือแกนนำสำคัญของ ทะเลซับเลยนะครับ ก็คือเป็นประธานกองทุนสวัสดิบาล กองทุนสวัสดิการชุมชนนะครับทำให้ มีแนวคิดที่จะทำโกโก้กันอย่างจริงจัง อะไรคือ สาเหตุที่ลุงจิตเลือกโกโก้ครับ
คืออย่างนี้นะครับผมนอนเปิด YouTube ดูก็ดูไปเรื่อยๆดูไปเรื่อยๆที่นู่นที่นี่ที่นั่นก็ไปเห็นของอาจารย์ป๊อปที่ที่ที่อยู่ใน YouTube อำเภอหลังสวนเนี่ย
อำเภอหลังสวน ครับ
นะครับ เสร็จแล้วดูแล้วก็เออโกโก้มันก็ไม่เหมือนไม้อื่นนะครับคือเราเอาไม้หลายตัวมานั่งเทียบเทียบเคียงกันว่า อย่างสมมติว่าปลูกยาง ปลูกยางคนปลูกได้ยี่สิบสามสิบปีก็ต้องโค่นปลูกใหม่ปลูกมันปลูกอ้อยปลูกอะไรก็ต้องโค่นทำใหม่แต่ถ้าเป็นโกโก้เนี่ยมันอยู่ได้นานไม่ต้องโค่นขนาดปาล์มยังต้องหมดอายุก็ต้องโค่นออก
ต้องโค่นออก
แล้วปลูกใหม่ทีนี้โกโก้ไม่ต้องปลูก แล้วก็เป็นลูกทั้งปี ทำสาวได้ เออมันน่าสนใจเพราะว่าเราปลูกครั้งเดียวตลอดชีวิต ทีนี้ผมมาคิดคิดผมว่า เออก็น่าสนใจที่ว่าตัวโกโก้เนี่ยมันเป็นมรดกได้ ผมคิดคิดผมคิดว่าน่าจะดีกว่าบำนาญอีกนะบำนาญพอเจ้าของบำนาญตายมันก็หมด
หมดครับ
แต่ถ้าเป็นโกโก้
ถึงลูกถึงหลานเลย
อันนั้นเลย
ครับ
เราตายลูกยังอยู่ลูกตายหลานยังเก็บได้
<laughs> ใช่ครับ
มันมันวิเศษตรงนี้ถึงผมเลยก็อยากสนใจตรงนี้เห็นของอาจารย์ทำก็เลยสนใจไปศึกษาดูอะไรเป็นอะไรนะครับ
ครับ ครับ
แล้วทีนี้พอเห็นว่าน่าจะน่าจะทำตรงนี้นะครับผมไม่ได้ชวนชาวบ้านนะครับ ผมเพียงแต่บอกชาวบ้านนะมาคุยกันแล้วบอกว่าทุกคนให้ดู
อืม
YouTube คุณไปดูมาพอดูมาเสร็จเคยเห็นอะไรมามาคุยกัน ใช่ไหมพอคุยกันก็คุยกันคุยมาเขาก็อยากรู้อยากเห็นผมก็เลยพาไปหาอาจารย์ป๊อปวันนั้นไปกันเก้าคน
อืมอืมอืม ครับ ครับ
เขาไปเห็นเขาก็เออ ใช่ไหมเขาก็
มันใช้ได้นะ
เออเขาสนใจ
มันมันมันของจริงมันของจริง
คือสนใจคือเรา
นะครับ
คือถ้าผมบอกว่าชวนเขาปลูกเขาคงไม่ปลูกหรอก
ครับ
แต่ผมเปิดประตูว่าโกโก้โดยการบอกให้เขาดูใน YouTube แล้วคุณสนใจไหมถ้าใครสนใจมาคุยกันไม่สนใจก็ไม่เป็นไร
อ่า ครับ
เพราะเราไม่ได้ตั้งกลุ่มตั้งอะไรใช่ไหมเราเพียงแต่มาบอกเปิดเปิดหน้าให้ดูว่าในโกโก้เป็นอย่างนี้
ครับ ครับ
แล้วพาไปดูของจริง
อืม ครับ
พอดูของจริงก็สนใจพอสนใจเราก็มาคิดจะทำให้มันเป็นรูปเป็นร่าง
ครับ
นะครับ
ครับ
โดยใช้กองทุนสวัสดิการชุมชนของเทศบาลตำบลทะเลซับซึ่งเป็นงานของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ครับ
ในการช่วยเหลือคนในชุมชน นี้ถ้าเราทำโกโก้ได้เนี่ยนะ ได้ได้เงินมาเราก็มาสนับสนุนกองทุนกองทุนก็ไปช่วยชุมชน
ครับ
ถูกไหม
ครับ
มันก็เป็นวงจรอยู่ในตำบล ทีนี้ถ้าทุกคนปลูกโกโก้นะครับแล้วก็ได้เงินมา
อืม
เงินก็จับจ่ายอยู่ในตำบลผมยังคุยกับเพื่อนเล่นๆเลยว่า คนที่ปลูกทุเรียนเป็นร้อยๆต้นน่ะเวลาเขาตัดทุเรียนเงินเอาไปไหน ผมบอกเขาไม่ให้ธกสนะ เขาก็ซื้อดินมา
ครับ
เขาซื้อดินมา
ไอ้ให้ธกสไม่ไม่พอเอาไปให้ร้านร้านร้านปุ๋ยเคมีกับสารชีวภัณฑ์ต่างๆ
ครับครับแต่ทีนี้โกโก้เราลงทุนทีเดียว
นะครับ
ใช่ไหม
เก็บเกี่ยวกันเรื่อยๆ
เก็บเกี่ยวเรื่อยๆ
ครับ
ปุ๋ย รู้สึกว่าน้อยมากใช้ไม่ต้องซื้อปุ๋ยเคมีก็ได้ใช้ปุ๋ยธรรมชาติ
ครับ ครับ
นะครับหมักเองทำเองทำอะไรเอง
ครับ
ก็อีกอย่างคือน้ำ ต้องมีแหล่งน้ำ หน้าแล้งตัวน้ำช่วยหน่อยที่อาจารย์ทำนี่นะผมก็ศึกษาใน
ครับ
YouTube ดูในนั้นเนี่ยดูดูแล้วดูอีกดูแล้วดูอีก
ทั้งดู ทั้งดูแล้วก็ไปดูของจริงเลย ไปเห็นกับตาทุกอย่างว่าเออมันทำได้จริงๆนะครับเราก็เลย
<laughs> ดูของจริง ครับ ครับ ก็เลยตัดสินใจมาเชื่อชื่อ
คือ ต้องมาฟื้นโกโก้กันใหม่นะครับเนี่ยครับก็คือสองเจนนะฮะเจนลุงจิตกับเจนอาจารย์ป๊อปนะครับเราก็มาลุงจิตเนี่ยตามผมอยู่ประมาณสักสามปีผมก็ไม่รู้หรอกว่าลุงจิตเป็นใครที่ไหนจากยังไงนะก่อนเราก็คิดว่า ลุงจิตคงเป็นคนแก่ๆธรรมดา แต่ว่าลุงจิตประสบการณ์ก็คือ บริหารกองทุนหมู่บ้านนะครับ แล้วแล้วมีเป้านะ มีเป้าเนี่ย นะครับ อันนี้คือเป้าในการทำนะครับ สุดยอดมากเลยนะครับ สี่สิบแปด ล้านนะ นี่คือการบริหารจัดการแล้วเป็นไปได้ ลุงตัวเลข สี่สิบแปด ล้านเนี่ยลุงมั่วหรือเปล่า
ไม่มั่วผมรับรองทำได้
ไหนลุงลองบอก ลองบอกสิว่าจะทำ สี่สิบแปด ล้านยังไง
ทำสี่ทำสี่แปดล้านยังไงใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
เอาคนห้าสิบคน
เอาคนห้าสิบคน
ปลูกคนละหนึ่งร้อยต้น
คนละร้อยต้น
ครับ
ครับ ก็จะได้
ได้ได้เท่าไหร่
ห้าพันต้น
ห้าพันต้น
ห้าพันต้นครับ
ห้าพันต้นถ้าต้นละร้อยบาท
ต้นละหนึ่งร้อยได้แค่ต้นละหนึ่งร้อยห้าพัน
ครับ ครับ
ห้าหมื่นห้าแสน
ห้าแสน
ได้เดือนละห้าแสน
ห้าแสน
ครับ
ได้สิบสองเดือน
ปีสิบสอง หกล้าน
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 เรามีอยู่แปดหมู่
แปดหมู่บ้านในตำบลทะเลทรัพย์มีอยู่แปดหมู่บ้าน
ครับ
ถ้าทุกหมู่บ้านทำ อ่า
คนละห้าห้าสิบห้าสิบคน
อ่าห้าล้าน อ่า
ห้าสิบคน
ห้าสิบคน
ห้าสิบแปดหมู่ก็สี่ร้อยคน
สี่ร้อยคน คูณห้าพัน
ไม่ใช่ห้าพันเลยเมื่อกี้มันหกล้าน
หกล้าน
หกล้านคูณแปด
คูณแปด หกแปด สี่สิบแปด
ครับ
ก็คือสี่สิบแปดล้าน
ครับ
เป็นตัวเลขที่ง่ายมากเลยลุง
ถ้าอาจารย์ทำได้มากกว่านี้
แล้วก็ make make sense มาก โอ้โห สุดยอดเลยนะครับ อันนี้ก็คือ สี่สิบแปด ล้านจากโกโก้และเป็นไม่ได้นะครับ นี่คือคิดที่น้อยมาก เอาแค่คนละร้อยต้น แล้วก็แปดหมู่บ้านในตำบลทะเลซับ
อาจารย์
อำเภอปะทิว
อาจารย์
ครับ
ถ้าคนที่เขามีฐานะหน่อยนะแล้วก็มีที่ดินหน่อยก็ไม่ปลูกหรอกร้อยต้นนะ
อ่า โอ้โห นี่คือปราชญ์ของ
แล้วไม่ได้ปลูกห้าสิบคนนะ
ครับ เป็นร้อยครับ อันนี้คือผม
แล้วคนในตำบลมีเท่าไหร่หกเจ็ดพันคนหรือเท่าไหร่ก็ไม่รู้หกเจ็ดพันครัวหรืออะไรผมก็ไม่รู้นะ
อ่า
เออ
เอาประมาณ หกพัน ครัวเรือน โดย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 ประมาณนะครับ
หกพันครัวเรือน
เพราะว่าผมถามกับนายกมา
เอาหนึ่งเอาหนึ่งในสี่พอ
เอา นั่น เอาพันคูณ ตายแล้ว เฮ้ย นี่ผมคิด คิดไม่ คิดไม่ทัน เขาเรียกว่า รุ่นเก่า เรียกว่ารุ่นเก่านี่มานะครับ สองสีนะครับ เนี่ยคือ นี่ทำผมแฟชั่นเลยนะ ทำสี ทำสีดอกอ้อ ทรงผมแฟชั่นนะครับ นี่คือ นี่คือแนวคิด ยั่งยืนของคนที่ เอ่อ อยากจะทิ้งมรดกให้ลูกให้หลานนะครับ
ครับเราทำที่ที่ที่คิดตรงนี้นะครับเพราะว่าถ้ามันเกิดขึ้น ลูกหลาน รุ่นเราเนี่ยสร้างนะครับคนรุ่นนี้ขณะนี้กำลังเนี้ยกำลังสร้างพอเราสร้างได้แล้วตกถึงลูก ลูกก็ทำต่อ
อืม
มันไม่ตายอาจารย์มันทำสาวได้ที่อาจารย์ว่าแนะนำมานี่ว่าทำสาวได้
ครับครับครับ คือก็ทำสาวได้ตลอด
มันอยู่ได้ อ้าวแปดเจ็ดเจ็ดแปดสิบปีนี้ร้อยปีนี้
ลุงครับ ข้อมูลไปเสิร์ชใน YouTube นะ ถ้าใครสงสัยว่าโกโก้อายุนานเท่าไหร่
อ่ะ
ตอนนี้ประประเทศเปรูนะ
อ่ะ
เกือบ สี่ร้อย ปีนะ
อ่ะ
ยังให้ลูกอยู่เลย
ครับ
เพื่อมันเป็นต้นไม้ที่อัศจรรย์มาก แล้ว แล้ว ผมเนี่ยเป็นเด็กชุมพรนะ ถ้าใครอยากจะสืบต้นตอนะ ให้ไป วัดขันเงิน อำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพร พระอารามหลวง อายุผมเลยครับ ตอนนี้สี่สิบสองปี
ครับ
ต้นโกโก้ต้นนั้นยังอยู่ครับลุง อายุเท่าผม
เมื่อ เมื่อสองวันผมไปที่สวนทวีทรัพย์
ครับ
ก็บอกมีต้นโกโก้เลือกปีสามสองอยู่สามต้น
ปีสามสองครับเห็นไหมครับอันนี้
ครับ ทีนี้ทีนี้ผมบอกว่าคือเขาเขามันมันเกะกะนะมันรกอยู่ผมบอกช่วย <laughs> ขอช่วยช่วยแต่งให้หน่อย
อ่า
เออตัดแต่งให้หน่อยเดี๋ยวเป็นลูก ผมบอกก็ว่าถ้าเป็นลูกแล้วจะได้ลูกมาทำพันธุ์
อ่า
ชาวบ้านจะได้ได้ตรงนี้
แล้วก็ตรงนี้ก็คือ ตำบลทะเลซับหรือเรียกอีกชื่อนึงก็คือธนาคารหมู่บ้านทะเลซับนะครับตรงนี้ลุงก็จะให้เป็นจุดรับซื้อใช่ไหม
ครับรับซื้อ
ตรงนี้นะครับเวลาอีกสามปี
เจ้าช่วยต้องช่วยชาวบ้าน
ครับอีกสามปีเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งเครือข่ายของผมนะที่สามารถรับซื้อเพราะมันไม่ไกลกันเลยนะ
คืออาจารย์ผมจะผมจะขึ้น
ขับรถประมาณชั่วโมงหนึ่ง
ป้ายขึ้นป้ายได้เลยว่ารับซื้อรับซื้อผลโกโก้แล้วก็จำหน่ายต้นด้วย
ครับ ครับ ครับ
นะครับ แล้วทีนี้เขามีมาผมก็ต้องผมผมผมซื้อผมต้องส่งอาจารย์นั่นแหละ
ครับ
เพราะผมไม่มีปัญญาทำ ถูกไหม
โอ้ผมปัญญาผมเยอะเลย ปัญญาผมเยอะเลยนะครับตอนนี้อีกเรื่องหนึ่งก็คือ
นี่ คือคือถ้าพอมีที่ซื้อชาวบ้านก็ปลูกแต่ถ้าเขาบอกไม่รู้ขายไหนเขาก็ไม่ปลูก
ครับ ตอนนี้อีกอีกหนึ่งโครงการนะลุง
เออ เออ
หลัง อี พี เนี่ยก็จะก็จะเห็น สินค้าตัวใหม่
ครับ
เวลามาชุมพรคุณจะต้องกินช็อกโกแลตนาหมาชุมพรซึ่งผมเป็นคนนำร่องตัวนี้แล้วก็ร่วมกับผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองนะครับ
ครับ ครับครับ
เวลาเราไปเพชรบุรีเราจะซื้อขนมหม้อแกงมา เวลาเราไปนครสวรรค์เราก็จะซื้อขนมโมจิ
เนี่ย
ไปสุพรรณจะซื้อขนมสาลี่ นะครับไปสุราษฎร์ก็จะซื้อไข่เค็มชายา
อะ
พอบอกมาชุมพรปุ๊บมึนเลยจะซื้ออะไรไปฝากเขาดี
กล้วยแล้วมือนางเหรอ
มันก็ไม่ว้าวลง ตอนนี้ผมก็เลยทำเรื่องของช็อกโกแลตนาหมาเข้ามานะครับช็อกโกแลตนาหมาก็คือ
อ่า
ตัวที่เป็นสินค้าไฮไลท์นะครับ
ครับ
ตอนนี้นะแขกไปใครมาจะต้องซื้อช็อกโกแลตนาหมากลับ
ครับ
เพราะว่าชุมพรมันเป็นเมืองโกโก้นะครับ
ครับ
ท่าแซะแล้วก็ปะทิวเดี๋ยวเราจะมีเครือข่ายแบบนี้นะครับคอยติดตามนะครับนี่คือการบูมโกโก้ของจังหวัดเราแล้ว
ครับ
นะครับนี่เป็นนาทีทองของจังหวัดจังหวัดชุมพร
ครับ ครับ
นะครับเราจะเอาพืชโกโก้กลับมา
คือ
กลับกลับบ้านเอาโกโก้กลับบ้าน
ครับ ครับ
ฮะ
คือผมอีกข้าวอีกข้อนะ
ครับ
ผมดูแล้วโกโก้เนี่ยมันข้าวยาทุกเรื่องตั้งแต่เด็กเด็กกินโอวัลตินได้ก็กินโกโก้แล้ว
ครับครับ
ใช่ไหม คนแก่ๆกินอะไรไม่ได้กินโอวัลตินกินไมโลก็คือกินโกโก้
ครับ ครับ กินโกโก้
ใช่ไหม
ครับ
ทีนี้เรามากินโกโก้ล้วนๆ
อ่า
ถูกไหม
กินโกโก้แท้
โกโก้แท้ๆเลยไม่ต้องผสมอะไรแล้วเออ
<laughs> ครับครับ
แล้วมันมีประโยชน์กับร่างกายเยอะ
นี่ โอ้ประโยชน์เยอะมาก
คุณคุณ คุณประโยชน์ของมันที่อยู่ในมือถือนะครับ
ครับ
ผมเปิดดูแล้วโอ้โห มันก็ มันก็ปกติอะนะเรามีกินก็กินไปเรื่อยๆ
อืม ครับ
ใช่ไหมกินเป็นของหวานประจำวันอะไรพวกเนี้ยมันก็ได้ไม่ได้เสียหายอะไร
ครับ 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 คือตอนนี้เนี่ย ผมมาเดินนำร่องทั่วประเทศนะแต่ว่าบ้านตัวเองอ่ะบ้านตัวเองคือจังหวัดชุมพร
ครับ นะ
ผม ผมไม่สนใจบ้านตัวเองเพราะว่าคนบ้านเราเนี่ยลุงคิดดูว่าเจ็ดปีที่ผมบากบั่นมาเนี่ย
ครับ
กว่าจะถึงจุดนี้จุดที่ลุงเข้าใจผมอะนะครับผมไปทำความเห็นให้กับต่างจังหวัดก่อน
ครับ
แล้วค่อยกลับมาทำบ้านตัวเอง
ครับ
ปีนี้นะปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะจะไม่ไปเที่ยวที่ไหนเลยจะอยู่บ้านตัวเองเดี๋ยวจะมี
ครับ
อำเภอท่าแซะ
ครับ
ปะทิวอำเภอเมืองนะ
นะ
อำเภอสวี อำเภอตะโก อำเภอละแม
ครับ
อำเภอพะโต๊ะ อำเภอหลังสวน
ครับ
แปดอำเภอนะครับผมจะทำเป็นกองทุนแบบเนี้ย ทุกอำเภอเลยเพื่อ ดึงโกโก้กลับมาอีกครั้งหนึ่งเราก็ต้องใช้ชาวบ้านนี่แหละทำ ผมไม่อยากไปยุ่งหน่วยงานรัฐ เดี๋ยวพอทำเสร็จก็ให้เขามาถ่ายรูปยินดี
ครับ
นะครับแต่ถ้ารัฐเข้ามายุ่งเมื่อไหร่ก็เจ๊งเมื่อนั้น
ครับ
คือเอะอะก็ ช่างภาพ คือไม่รู้นะอาจจะดีก็ได้นะแต่ว่านี่คือเป็นประสบการณ์ที่ผมเคยเจอมาเพราะว่ากำลังทำดีๆเดี๋ยวก็ย้าย
ครับ
นะมาถ่ายรูปไปเดียวเดี๋ยวย้ายอีกแล้ว
<laughs>
ดังนั้นแล้วเนี่ย เราเป็นชาวบ้านน่ะ ตำแหน่งเราคือตำแหน่งชาวบ้านนะ
ครับ
ไม่มีใครมาปลดเกษียณพวกเราครับฉะนั้นแล้วเราเป็นชาวบ้านที่มีคุณภาพดีกว่า
ครับ
เป็นคนดีของชาติบ้านเมืองไม่จำเป็นจะต้องเลือกเสื้อเสื้อเหลืองเสื้อแดงเสื้อส้มนะ แต่ให้คุณเป็น พลเมืองที่กล้าจ่ายภาษีได้ ฉะนั้นแล้วจ่ายภาษีได้ก็คือการดูแลตัวเองได้
ครับ
นะครับดูแลตัวเองได้เมื่อไหร่มันจะดูแลครอบครัวได้ฉะนั้นแล้วการดูแลตัวเองได้ก็คือจะต้องเลือกทำเกษตรแบบยั่งยืนเพราะว่าเราก็พิสูจน์มาแล้วว่าเกษตรนี่มันยั่งยืนมากนะครับ
ครับครับ
แล้วก็อะไรก็แล้วแต่ที่ มันเกี่ยวกับของกินนะลุง
ครับ
มันชนะหมดเลยนะครับนี่คือความโชคดีของคนชุมพร
หนึ่งของกินสองการดูแลมันรู้สึกว่า
สุขภาพ
มันมันง่ายสุขภาพก็ดีแล้วการดูแลนี่ผมยังยังคิดฝันอยู่ว่าคนที่ทำสวนโกโก้นะครับสมมติทำสองไร่
ครับ
วันสองวันคุณก็เดินเข้าไปในสวนทีหนึ่งไปเดินชมโกโก้
ครับ
เอากรรไกรไปอันหนึ่งอันไหนมีแขนงมาก็ตัดทิ้งลูกไหนไม่สวยก็ตัดทิ้งเดินชมไปเรื่อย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 ออกมาสบายสบายสบายใจใช่ไหม
ครับ ครับ ครับ
เราเราเข้าไปพักผ่อนในดงที่มันมีอากาศดีอ่ะ
ใช่
ใช่ไหม
จริงๆแล้วอีกเรื่อง
แล้วเราไม่ได้รีบร้อนอะไร
อีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะฝากไว้นะครับคือคาร์บอนเครดิตนะครับก็คือธนาคารคาร์บอนเครดิตนะครับก็คือธนาคารออกซิเจนซึ่งคนไทยยังไม่เข้าใจอันนี้คือหน่วยงานที่เขารู้นะเขาไปซุ่มปลูกต้นไม้แล้วก็ขอทุนกันวุ่นวายเลย
นะ อ๋อ
จริงๆแล้วชาวบ้านเนี่ยหูตามันไม่กว้างไกลนะครับคือ
ครับ
ผมมองว่า ผู้นำอ่ะมันไม่เก่งมันไม่มันไม่ได้ทำอะไรเพื่อชุมชนอ่ะเนี่ยเหมือนกับลุงจิตเนี่ยดูสีนะ แกแต่เก๋าแล้วก็ทำเพื่อชุมชนนะครับคือตรงนี้เนี่ยคือกองทุนหมู่บ้านตรงเนี้ยเนี่ยคือตั้งแต่สมัยทักษิณไม่ลุงตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก
ครับ
นะครับแล้วยังยืนหยัดได้นะครับแล้วก็บริหารกองทุนจนมีเงิน
ครับ
หกเจ็ด ล้านบาทอะผมแบบอึ้งมากเลยแบบเฮ้ย กองทุนหมู่บ้านยังอยู่อะ ที่อื่นเนี่ยเขากู้ไปซื้อมือถือกันหมดแล้ว แล้วที่นี่ยังอยู่นะแล้วก็ยังเป็นหลักนะครับแล้วก็ยังมาคิดช่วยผมนำร่องผมแบบดีใจมากบอกลุงว่าลุงวันนี้ขอทำ อี พี เลยขอทำ อี พี ด่วนนะครับนี่เป็นการเปิดประวัติศาสตร์ครั้งใหม่ของจังหวัดชุมพรแล้วนะครับเราจะทวงคืนโกโก้กลับมาให้กับคนชุมพร
ครับ
นะครับพืชตัวนี้จะเป็นพืชเศรษฐกิจของจังหวัดชุมพรแน่นอนนะครับถ้าผมกับลุงจิตยังอยู่นะครับและยังอยู่อีกนานเพราะว่าเรากินโกโก้ เราสุขภาพแข็งแรงนะครับ
ครับ
นะครับลุงจิตครับฝากสุดท้ายเลยสำหรับคนที่แบบสงสัยว่า
ครับ
มันจะเป็นไปได้หรือแล้วลุงจิต ตอบพวกเขาหน่อยให้เขาแบบหายสงสัยว่าโกโก้มันจะกลับมาฟื้นอีกครั้งได้ไหม
มันอยู่ที่ความจริงใจแล้วก็ความรักคือคือคุณมีความรักในต้นไม้ถ้าคุณมีความรักในงานไหนก็ตาม ถ้าตามภาษาพระก็บอกว่ามีฉันทะคือถ้าคุณรักงานคุณก็ทำงานด้วยความดีเต็มใจมีความสุขในการทำงานทำงานด้วยด้วยความสนุกและเป็นสุขเมื่อทำงานอย่างที่ท่านปัญญานันทะบอกนะครับ
ครับ ครับ
แล้วโกโก้ก็เหมือนกันอย่างที่ผมว่าเมื่อกี้เนี่ยนะถ้าว่างๆเราก็เดินเข้าไปในสวนมันสนุกมันสบายมันสนุกมันสดชื่นใช่ไหม
อ่า ครับ
ก็ทำให้ชีวิตดีขึ้นจะมีอายุยืนยาวกินโกโก้แล้วก็อยู่สวนโกโก้
ครับ
นะครับ
คืออยากอยากอยากจะบอกสุดท้ายเลยนะ
คือ
โกโก้คืออาหารของมนุษยชาติลุง
กับ
เจ็ดพันล้านคนทุกคนกินช็อกโกแลตหมดนะ
กับ
แล้วการทำลายโลกไปเนี่ยเราทำลายโลกได้น้อยเพราะว่าเราโกโก้ใช้สารเคมีน้อย
กับ
อ่าต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนนะเราไม่เราไม่เชียร์พืชตัวไหน
ครับ
แต่เราบอกว่าโกโก้คืออาหารมนุษย์ขับเคลื่อนโลกด้วยอาหารเราต้องกินลุง
แล้วประเทศที่เขากินโกโก้แต่ก็ไม่มีต้นโกโก้ก็เยอะ
เยอะนะครับทั้งโลกเนี่ยปลูกได้เพียงยี่สิบสองประเทศเท่านั้นนะครับ
ในในเท่าไหร่ร้อยแปดร้อยแปดสิบกว่าประเทศ
ในโลกเนี่ย ครับประมาณสองร้อยประเทศทั่วโลกนะครับปลูกได้แค่ประมาณยี่สิบสองประเทศ
เออ
โอกาสมันโคตรเยอะผมตีมันแค่สิบเปอร์เซ็นต์แล้ว จังหวัดชุมพรคือพื้นที่ทองคำอ่ะนะครับเราสามารถปลูกพืชอะไรก็ได้เพราะว่าเราเป็นจังหวัดที่ ฝนแปดแดดสี่น้ำเยอะแล้วจังหวัดใกล้เคียงเช่นระนองสุราษฎร์นะครับประจวบเนี่ยจังหวัดใกล้เคียงเราปลูกโกโก้ได้หมดเลยนะครับ เปิดใจหน่อยกับโกโก้นะครับแล้วก็มาเรียนรู้งาน
คือคือถ้าคุณรักนะให้คุณรักคุณพอใจ ทีนี้บางคนบอกว่าเอ้ยปลูกแล้วไปขายไหนเนี่ยสำคัญตรงนี้ครับผมก็เลยถือโอกาสนี้
ครับ
นะครับ บอกว่า ถ้าคุณปลูกผมจะรับซื้อแต่ที่ซื้อนี่ซื้อเพื่อเอาใจคนปลูกนะ
อ่า ใน <laughs>
ไม่ใช่ไปถ้าถ้าเขาไปขายอาจารย์ป๊อกมันก็ไกลผมก็รับซื้อรวบรวม
ครับ
รวบรวมแล้วอาจารย์ป๊อกมาเอาก็ได้
อำเภอปะทิว อำเภอปะทิว
เออ เออ
ต้องให้ องค์กรสวัสดิการชุมชนตรงนี้เป็นที่รับซื้อนะครับก็คือสำหรับอำเภอปะทิวนะ
ครับ ครับ
คนที่ปลูกในปะทิวก็มาขายตรงนี้เลยนะครับที่กองทุนสวัสดิการชุมชนนะครับทะเลซับซึ่งก็เป็นเครือข่ายของอาจารย์ป๊อปนะครับไม่ต้องไปถึงหลังสวน
ครับ ครับ ครับ
ที่ตรงนี้กับหลังสวนเนี่ยห่างกันประมาณเจ็ดสิบกิโลเลยนะ
ครับเป็นเป็นจุดรวม
ครับเป็นจุดรวมตรงนี้นะครับแล้วก็ ผมจะนำร่องทุกอำเภอในจังหวัดชุมพร
ครับ
นะครับแล้วก็เมื่อนำร่องเสร็จเดี๋ยวเราอาจจะเชิญผู้หลักผู้ใหญ่ ให้เขาสักหน่อย ให้เขามาเปิดงานให้พวกเรา
ครับครับครับ
นะครับอันนี้เราก็ขับเคลื่อนโดยชาวบ้านนะครับ
ครับ
อี พี นี้นะครับก็หอมปากหอมคอนะ
เออ
ให้รู้ว่า โกโก้ชุมพรมันตื่นแล้วนะครับขอบคุณลุงจิตมากๆนะครับฝากสุดท้ายนะครับลุงครับฝากอะไรถึงแฟนๆทางบ้านครับ
ครับ ครับ ก็ขอให้มีความสุขจากการกินโกโก้แล้วกัน
<laughs> วันนี้ลาไปก่อนนะครับผม
ครับสวัสดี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 ครับ
สวัสดีครับลุงจิตครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับ